Hello everyone, how are you today? Today we are learning Thai language topic การคัดลายมือนะคะเรามาดูซิว่าหลักการคัดลายมือที่ถูกต้องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ vocabulary นะคะ five vocab ค่ะ polite polite tender tender right right half half sentence sentence อ่ะ teacher ยกตัวอย่างนะคะลายมือที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ของบุคคลบุคคลหนึ่งค่ะ Student ลองสังเกตดูสิคะว่า ลายมือแบบนี้อ่านง่ายไหมคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไหม จากที่ teacher ดูก็คือเมื่อเขียนผิดนะคะ จะขีดฆ่าเห็นไหมคะ และลายมือก็ไม่สวยงามไม่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้จะเรียบร้อยขึ้นมานะคะ อีกระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยที่สุดนะคะ เพราะว่ายังเขียนไม่สวยงามเหมือนกันค่ะ จุดประสงค์ของการคัดลายมือนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ของการคัดลายมือค่ะ ข้อแรกเพื่อให้เห็นประโยชน์ของการคัดค่ะ ว่าการคัดมันช่วยเสริมสร้างนิสัยให้เราเป็นคนเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เพื่อให้รู้จักสังเกตเลียนแบบการคัดตัวหนังสือได้ค่ะ สาม เพื่อฝึกเพื่อฝึกการคัดสู่การเขียนคล่องนะคะ สี่ เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการทำงานให้เป็นคนมีระเบียบวินัยนะคะ ห้า ฝึกสมาธิมีวินัยในตนเองสุขุมรอบคอบค่ะ การคัดลายมือให้ถูกวิธีมีวิธีอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูซิ ไม่วางสมุดเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ แล้วก็นั่งวางนั่งแล้วก็วางสมุดและจับดินสอด้วยท่าทางที่ถูกต้อง ดินสอหรือปากกาจะอยู่ที่นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้และนิ้วกลางค่ะ ไม่วางสมุดเอียงไปทางใดทางหนึ่ง นั่งตัวตรงค่ะ ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย สายตาห่างจากกระดาษประมาณหนึ่งฟุตค่ะ สอง ตั้งใจและมีสมาธิในการคัดนะคะ เราจะไม่สนใจสิ่งรอบข้าง เพราะจะทำให้เราคัดข้อความผิดพลาดนะคะ สาม ค่ะ เขียนตัวอักษรถูกต้องตามหลักการเขียนอักษรไทยค่ะ เขียนตัวอักษรให้งาม ส่วนสูงความกว้างถูกสัดส่วนนะคะ ตัวหนังสือต้องเท่าๆกันนะคะ ห้า ค่ะ วางรูปพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ให้ถูกตำแหน่งค่ะ มาดูหลักการคัดลายมือด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ มีอะไรบ้าง เด็กมาดูเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะสระวรรณยุกต์หรือเครื่องหมายต่างๆนะคะ ถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อนแล้วค่อยลากเส้นไปจนสิ้นสุดตัวอักษร โดยที่ student จะไม่ยกมือค่ะ คัดลายมือนะคะ จะต้องคัดให้เป็นระเบียบสวยงามแล้วก็อ่านง่ายค่ะ สอง พยัญชนะสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆ ไม่ผิดตกหรือต่างจากต่างไปจากต้นฉบับนะคะ เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และวางสระวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามหลักการเขียนภาษาไทยค่ะ การเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ให้เส้นพยัญชนะส่วนบนจรดครึ่งบรรทัด และพยายามอย่าให้มีรอยลบ ขูด ขีด ค่า ถ้าผิด student ควรจะลบให้สะอาดนะคะ ไม่ขีดค่าทิ้งแล้วเขียนใหม่ค่ะ คัดตัวอักษรตัวตรง มีหัวตัวอักษรชัดเจน ไม่เล่นหางหรือลวดลายในลักษณะของตัวอักษรแบบประดิษฐ์ค่ะ เส้นตัวอักษรราบเรียบสม่ำเสมอ ไม่เน้นหนักเบา หนักบ้างเบาบ้างนะคะ เว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากันค่ะ และสุดท้ายคำในภาษาไทยเขียนติดต่อกันนะคะ และเว้นวรรคตามหลักการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง Student อย่าลืมฝึกการคัดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีการเขียนที่สวยงามและถูกต้องง่ายต่อการสื่อสารนะคะ ถ้าเราเขียนไม่ถูกนะคะ การสื่อสารเราก็จะผิดพลาดไปด้วย แล้วพบกันใหม่ next clip ค่ะ See you again. Bye bye.